อ่าผมพาเพื่อนมาดูนะ ตอนเนี้ยเพื่อนมะยมมะยมอ่ะ เขามีกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะของผมมีอ่ะเออมีมีอยู่กระดอยไงมะยมเนี่ยเนี่ยกำลังออกลูกเหมือนกันนะเพื่อนเนี่ยเห็นปะ เออ เพื่อนผมปลูกหลุมเนี่ยสามสามต้นนะ เนี่ย คือมะยม ตะลิงปิง มะยมตะลิงปิงเพื่อนดูมันออกดอกตะลิงปิงเห็นปะ เนี่ย เนี่ยแรงๆนะเนี่ย ตะลิงปิงเพื่อนเห็นไหม เนี่ยตะลิงปิงลูกเต็มเลยเพื่อนเนี่ย เนี่ยมันออกง่ายมากเพื่อน เดี๋ยวเอาไปต้มยำนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าไปต้มยำนี่มันก็สุกจนหล่นแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ย สุกจนหล่นแล้ว เดี๋ยวขอกินสักลูกนะเพื่อน ลองดูดิ นี่แหละ ผมขออนุญาตกินนะครับ อืม อืม มันอยากของอร่อยอืม เปรี้ยวอร่อย ผมว่าทำต้มยำ หรืออะไรเงี้ยอร่อยนะ เอาไปแทนมะนาวอ่ะ อืม มันเปรี้ยวฝาดเฟื่อนนะเพื่อน อร่อยอร่อย อืมต้นนี้รสเด็ดฮะ อืม แล้วก็ยังมี <laughs> หลุมเนี่ยแล้วก็ยังมีไอ้ไอ้นี่ขี้เหล็กอีกเอ้ยพูดผิดสะเดาไม่ขี้เหล็ก ยังมีสะเดาอยู่ด้วยนะเพื่อน มันก็ออกเนี่ยสะเดาก็ได้กินด้วยเห็นปะ เพื่อนสรุปแล้วหลุมเดียวสามต้นได้กินคือมันไม่หงำกันหรอกเพื่อนขอให้มันได้แดดแต่เพื่อนแบ่งให้มันดีๆ เราไม่ทำการค้าเราแค่เอาไว้กินใช่ปะ มีนู่นกินหน่อยมีนี่กินหน่อยเท่ากับหลุมนึงเราได้กินเยอะไง แต่ถ้าคนมีที่เยอะๆมีเงินทุนทุนเยอะๆระบบน้ำดีๆมีตังค์เยอะก็ทำอย่างละหลุมไปเลยครับดี แต่ถ้ามีตังค์น้อยๆอย่างผมเนี่ย หลุมเดียวสามต้นก็ได้ซื้อสองต้นกำลังดีนะครับผม โอเคเพื่อนสวัสดีครับเนาะไอ้คำว่าสองต้นคือหมายถึงว่า อย่างละแบบนะอย่างละแบบ <laughs> เอออย่างละแบบ อย่างละสายพันธุ์อะว่างั้นนะครับ โอเคเพื่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ